สวัสดีครับ ปั๊มลมเสียงดัง ทำไงดี <laughs> อันนี้ก็ มาคุยกันเรื่องปั๊มลมนะฮะถ้าใครใช้ปั๊มลมแบบนี้ ซึ่งมันจะมีกรองลูกเล็กๆอย่างเงี้ยนะ แบบนี้นะฮะ ก็จะรู้เลยว่าเสียงมันดังมาก ดังแบบคุยกันไม่รู้เรื่องนะ ซึ่งมันน่าจะเป็นเพราะว่า วาล์วกันกลับข้างในมันมันน่าจะเป็น swash plate อะไรเงี้ย หรือเป็นแผ่นที่เป็นเหมือนแผ่น lead อะไรเงี้ย เสียงก็เลยค่อนข้างจะดังมาก ทีนี้ ถ้าเพื่อนๆช่างต้องการลด เสียงของมันลงเนี่ยตอนที่มันทำงานเนี่ยเพื่อจะคุยกันรู้เรื่องนะซึ่งเสียงมันดังชนิด คุยกันไม่รู้เรื่องอะ ทำไงนะครับ ก็นี่เลย ผมแก้ไขด้วยวิธีนี้ฮะ ปั๊มลมก็ไปซื้อกรองอากาศของมอเตอร์ไซค์นะ อันนี้ก็ อันนี้ใช้ใช้ของ เวฟร้อย ซื้อมาแล้วก็เอามาติดตั้งเลยฮะก็โดยการทำเอลโบเป็นท่อเนี่ยนะยี่สิบมิลเนี่ยตัวเนี้ยตัดของเดิมมันออกอย่างนี้ นะของเดิมมันจะมีแกนโดๆมาอย่างเงี้ยก็ตัดมันออก เอาปลายท่อสวม แล้วก็เอาตัวกรองอากาศมาติดตั้ง ซึ่งประสิทธิภาพในการทำงานของมันเนี่ยมันจากหูผมฟังเนี่ยนะมันจะลดเสียงมันลงไปได้ประมาณครึ่งนึงคือเสียงมันก็จะทุ้มลงด้วย แล้วก็กรองอากาศก็กว้างขึ้นด้วย ก็ได้ผลดีนะครับ ก็ ใครจะลองเอาไปใช้ก็ลองดูนะฮะคือไม่มีผลได้ผลเสียอะไรแต่ว่าปั๊มลมแบบนี้รูปร่างแบบนี้ฮะ มันจะเสียงดังหมดแหละ ก็สามารถเอาไปแก้ไขได้ แล้วก็อย่างคนที่ทำฐานแท่งเนี่ยที่ใช้ปั๊มลมขับ ระบบนิวแมติกเนี่ย จังหวะที่มันทำงานก็ถ้าต้องการลดเสียงมันก็ ลองดูครับอย่างเงี้ยติดตั้งไม่ยาก ก็หาจุดยึดจุดฟิกของมันแล้วก็ทำท่อต่ออย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงมันเป็นยังไง จากเดิมที่ว่าเสียงมันดังสะท้านสนั่นหวั่นไหวเลย ดูนะ ก็โอเคนะฮะเสียงลดลงน่าจะประมาณครึ่งนึงก็ไม่ได้วัดอย่างจริงจังนะไม่ไม่บอกเป็นเดซิเบลได้แต่เสียงมันเบาลงมาก แล้วก็ น่าจะกรองอากาศดีขึ้นด้วยเพราะว่าของเดิมมันเนี่ยลูกนิดเดียวเอง ทิ้งไปเลย เวลาจะซื้อกรองไส้กรองมาเปลี่ยนก็ไปซื้อไส้กรองมอเตอร์ไซค์ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไหนนะเสียงมันเงียบเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วย จะได้ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่แต่ตอนนี้คิดได้เวฟร้อยสามร้อยกว่าบาท <laughs> ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะก็เป็นช่างมาบอก มา แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ก็ลองดูครับ